คนไทยครับ แล้วก็ไม่ใช่คนธรรมดาอีกแล้ว บริษัทจำกัด ธนากฤษรุ่งเรืองครับ พี่หมวยอ่ะเดี๋ยวสังเกตรถพี่หมวยให้ดีนะครับว่าคันไหน ได้ห้าหมื่นกลับบ้าน อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มาละมายัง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 โอ้ คุณท่านอนุวัฒน์ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านอนุวัฒน์ด้วยนะครับ กลับไทยได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ From Cambodia คุณ คุณเสมนักรีครับ คุณเสมนักรีนะครับ Congratulations นะครับ โอเคนะครับ อ่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ หนึ่งแสนบาทนะครับสำหรับรางวัลทั้งหมดในวันนี้เอาปรบมือให้กับทุกท่านนะครับ